เรื่องของการส่งเสริมทางด้านการศึกษากันบ้างค่ะคุณผู้ชมเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางได้มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในจังหวัดลำปางประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางเป็นประธานพิธีมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษาที่ยากจนและขาดแคลนทุนทรัพย์ในจังหวัดลำปางประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยมีนางณัชชามีจันทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาที่มีฐานะยากจนและขาดแคลนทุนทรัพย์ให้ได้รับการศึกษาที่เท่าเทียมกับนักเรียนนักศึกษาคนอื่นๆมีคุณภาพชีวิตที่ดีและแบ่งเบาค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองโดยมีเป้าหมายเป็นนักเรียนระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาและอุดมศึกษารวม สองร้อยหกสิบ ทุนรวมเป็นเงิน ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท
ในวันนี้นะครับได้มีการมอบทุนการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจำนวน หกสิบห้า ทุน ทุนละ สองพันห้าร้อย บาท และระดับอุดมศึกษาจำนวน หกสิบห้า ทุน ทุนละ สามพันห้าร้อย บาท รวม หนึ่งร้อยสามสิบ ทุน ในส่วนของระดับประถมศึกษาอีก หนึ่งร้อยสามสิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางก็จะมีการกำหนดลงพื้นที่แต่ละอำเภอเพื่อมอบให้แก่นักเรียนต่อไปนะครับ
ก่อนแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะคะ